และตอนนี้ครับ ผมก็สร้าง garage ในฝันเสร็จแล้วครับ และก่อนผมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในครับ ผมมีความลับจะบอกครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบในความเร็ว ชอบเสียงชอบรูปทรงของรถ และอยากจะเก็บภาพความรู้สึกต่างๆมาให้เพื่อนๆได้ชมเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วความลับของผมก็คือ ผมอยากสร้าง garage เป็นของตัวเอง เป็นสถานที่ที่คนรักรถเหมือนกับผมมานัดเจอแลกเปลี่ยนความคิดความสนุกกัน ถ้าย้อนไปตอนนั้นเนี่ยผมไม่มีภาพในหัวเลยว่ามันจะเป็นจริงได้ยังไง ผมก็เลยเริ่มตัดสินใจทำ YouTube ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของ Porsche เก้าหนึ่ง ถ่ายเองตัดต่อเองมาเป็นปีๆ และเชื่อไหมเพื่อนๆ ผมเคยเกือบจะเลิกทำหลายครั้งเลยนะ แต่มันก็เหมือนกับจังหวะชีวิตอะครับ ทุกครั้งที่เราเจอปัญหาทุกครั้งที่เจอทางตัน แต่ถ้าเรายังเชื่ออยู่ มันจะเหมือนมี something บอกให้เราสู้ต่อจริงจังกับมันมากขึ้น สร้างทีมสร้างออฟฟิศร่วม เจ็ด ปี ได้ไปเปิดโรงงานได้ไปทัวร์สนามแข่ง ไปลงขับในสนามที่อันตรายที่สุดในโลก ได้เจอพี่ๆที่น่ารักคอยแนะนำสิ่งดีๆให้ และตอนนี้ครับก็ถึงเวลาที่จะก้าวต่อไปสำหรับพวกเรากับที่นี่ครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ loc bkk Garage นะครับ ก็อันนี้เนี่ยยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อืม
เรียกว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ดีเธอตรงนี้
แปดสิบห้าแล้ว
แปดสิบห้า และสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แปดสิบห้า
คืออะไรครับ
มันดูยังไม่เสร็จอ่ะมันดูขาดอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า ก็มันจะมีอะไรเหมาะไปกว่าการที่จะพาทุกคนดู garage ใหม่ พาทุกคนดูความเป็นมาของตึกกับพื้นที่ตรงนี้ กับผมและพนักงานคนแรกของช่อง นี่ก็คือน้องแนน หรือฉายาอาซิมแนนช่วยถือกล้อง ฉายานี้ได้มาเมื่อ เจ็ด ปีก่อนครับ ดูฝีมือถ่ายของเธอซะก่อน คนอย่างนี้ลูก จากคอมเมนต์มากมายว่าใครคือตากล้องเนี่ย อยากจะแนะนำตากล้องให้มัดผมด้วยเอ่ย ให้ใช้กันสั่นด้วยเอ่ย ผมก็เลยจำใจต้องไล่ออกจากหน้าที่ตากล้องมาเป็น ซี อี โอ เอ้ย มาเป็นหน้ากล้องแทน เพื่อนๆอาจจะจำอาซิมแนนได้จากฉากประจำทุกคลิปกิน ถ้าถามว่าทำไมผ่านมาผมน้ำหนักขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจ เอาเป็นว่าหลังๆมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นอาซิมแนนในคลิปครับ เพราะเวลาผ่านไปต่างคนก็มีความฝันไม่เหมือนกัน อาซิมแนนก็มุ่งมั่นกับสายแฟชั่น เปิดร้านเสื้อผ้าเน้นใส่แล้วผอมใส่ได้ทุกวัน พิลิตาไปช่วยอุดหนุนกันได้นะครับ ผมจะได้ปวดหัวน้อยลง เล่าให้ฟังนิดนึงนั่นพื้นที่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นอะไรเธอจำได้ไหม
เป็นร้านขายข้าวสารค่ะทุกคน
ใช่ เป็นร้านขายข้าวสารของที่บ้านผมนะทุกคน เป็นตึกแถว
อืม
สาม ห้องนะก็คือแบบคุณพ่อซื้อไว้นานมากแล้ว
อืม
ซื้อไว้ สิบเอ็ด ปีแล้ว แล้วถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ย
อืม
เรามีออฟฟิศแรกก็คืออยู่ในโซนนั้น
ใช่ข้างล่าง
เออ โซนแบบติดห้องน้ำเล็กๆ แคบๆ
อุ้ยแต่สมัยนั้นก็รู้สึกใหญ่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ เมื่อก่อนเราก็จะแบบเดินเข้าเดินออกกันตรงนี้ประจำใช่แล้วค่อยๆย้ายไปชั้นสอง
อืม
ชั้นสามนะ มันก็แบบเติบโตขึ้นแบบเป็นเหมือนขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ไปเรื่อย
เพราะว่าย้ายขึ้นข้างบนพื้นที่มันกว้างขึ้น
ๆอืม
นั่นเอง แต่ จริงๆนะก็ต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะเพื่อนๆจะเห็นข้างนอกเฮ้ยมันดูเป็นสีดำสามห้องเท่ๆแต่ว่าพอมาทำข้างในเนี่ยทำไมทำแค่สองห้องแล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้อีกเท่าไหร่สามเมตร
อืม อืม อืม
ทำไมทำแค่นี้ใช่ไหมแล้วเราก็ยังเหลือร้านข้าวสารไว้หนึ่งห้องนะจริงๆอันนี้ต้องขอบคุณพี่โต้งนะครับที่แนะนำผมบอกว่าเฮ้ยวันนั้นพี่โต้งแกก็มาดูสถานที่จริงด้วยพี่โต้งก็บอกว่าเฮ้ยข้าวมันขายได้ไหมมันมีกำไรเลี้ยงตัวเองไหมต่อเดือนผมก็บอกมีครับพี่แต่ผมว่าถ้าจะทำตรงนี้ให้สวยเราจัดเต็มเลยดีไหมเราเอาข้าวออกไปเลย
อืม
<laughs> แล้วแล้วเราก็เปิดเต็มไปเลยนะแต่พี่ก็แนะนำว่าแบบเฮ้ยคือทุกอย่างมันควรจะเริ่มให้เล็กเราเริ่มให้แบบถ้ามันด้วยเศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยสิ่งที่ผมจะบอกก็คือพอเราเริ่มให้เล็กเราเริ่มอะไรให้แบบเรารับผิดชอบไหวเจ็บตัวให้น้อยที่สุดเนี่ยให้มันลีนเราก็เลยแบบเอาแค่นี้แหละเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะทุกคนแล้วก็ข้างๆเนี่ยก็ยังขายขายข้าวยังสามารถสร้างกำไรให้ได้อยู่อ่ะทุกคนและเราก็เลยตัดสินใจรีโนเวททั้งหมดตรงนี้นะครับมาเป็น
อืม อืม อืม
garage ในฝันของเราอ่า งงว่า garage คืออะไร
กาลาดก็คือเอ่อที่เก็บรถก็คือที่จอดรถ
<laughs> ใช่มันก็คือ
แต่แต่ว่ามันมันที่เธอหมายถึงมันน่าจะไม่ใช่ที่จอดรถ
มันก็คือเอาไว้จอดรถนี่แหละทุกคนแต่ว่าอย่างที่บอกว่าผมมีความลับที่เล่าให้เพื่อนๆฟังไปแล้วว่า
อืม
เราเนี่ยอยากจะมี car community เล็กๆของตัวเองคือเราเป็นคนที่ชอบซื้อรถชอบเปลี่ยนรถคือเราไม่ได้เราไม่สามารถแบบชอบทุกรุ่นเลย
อืม
Ferrari ก็ชอบ
อืม
Lambo ก็ชอบ Porsche ก็ชอบ McLaren ก็ชอบเราไม่สามารถซื้อทุกรุ่นเลยได้แล้วก็แล้วก็เก็บไว้ใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นคนที่มีงบจำกัดเวลาเราเล่นเราก็ต้องเอ่อมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะสร้างตรงนี้ให้เป็น
อืม อืม
community คนที่รักรถเหมือนกัน
อืม
มา trade กันมาเปลี่ยนกันมานั่งคุยต่อไปใครจะไปเที่ยวมาแวะกินกาแฟหรือว่าจัดอีเวนต์กันสนุกสนุกเล็กๆที่นี่ก็ได้ฉะนั้นก็เลยเป็นไอเดียเป็นความฝันที่เราอยากจะสร้างที่นี่ขึ้นมา
อืม
อ่าและแน่นอน feel มันต้องแบบ man cave man cave ในในงบประมาณที่เราไหว
แต่มันก็มีความบานปลายไปเยอะอยู่
ใช่ใช่ก็อย่างที่บอกนะทุกคนตอนแรกเนี่ยเราจะสร้างลงทุนแบบหลักแสนไปมามันจบที่หลายล้านนะครับนี่พามาดูก่อนโซน
อืม
shelf สำหรับเพื่อนๆเดินเข้ามาก็จะเห็นการโชว์ของการโชว์อะไรต่างๆเรามีโปรเจกต์ collab กับแบรนด์ใหญ่ๆกำลังทำด้วยกันอยู่
ใช่
Lox BK X กับแบรนด์จุดๆๆอ่าแบรนด์ระดับโลกแน่นอนนะครับกำลังสร้างขึ้นมาอยู่นะรอรอเลยทุกคนไม่เกินหนึ่งเดือนน่าจะได้เห็นคลิปว่าเรามีอะไรมา
อืม อืม อืม
collab กันบ้างส่วนนี้ก็จะเป็นการโชว์ trophy หรือว่าสิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับรถของเราเองนี่ตรงนี้
อืมแล้วก็เป็นแบบพวกรางวัลที่เราได้มา
ใช่เป็น story ของเรานะนี่ทุกคนอย่างถ้วยนี้นะครับถ้วยรางวัลแรกจาก Thailand Social Award นะครับ
อืม
สองพันยี่สิบ อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครรู้แต่ผมเนี่ยเคยเกือบจะทิ้งความฝันไปแล้วแต่เพราะรางวัลนี้ที่เราได้ครั้งแรกในชีวิตมันเป็นเหมือนแรง boost อีกหนึ่งทีต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนและพี่ๆผู้ใหญ่ผู้จัดที่มอบให้กับเราและพอเริ่มหนึ่งได้ก็จะมีสอง สาม สี่ตามมาเรื่อยๆ และนี่ครับทุกคนอีกรางวัลหนึ่งที่ผมโคตรภูมิใจที่หนึ่งจาก Lamborghini Club Thailand จริงๆแล้วนะทุกคนผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ขับรถเก่งมีความรู้อะไรทุกความรู้ของผมต้องขอบคุณพี่ชายคนนี้ครับพี่กิกี้ศักนานา
We going to turn motherfucker mode คือเกะกะคือชนอะ
ที่ให้โอกาสพาผมไปเปิดโลกใหม่สัมผัสประสบการณ์มอเตอร์สปอร์ตที่แท้จริงที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีโอกาสได้สัมผัสแน่นอนนะครับปีนี้พี่ผมก็ยังคงแข่งต่อเนื่องเพิ่มเติมคือแข่งที่ไทยด้วยไปติดตามแบบใกล้ชิดได้ที่ YouTube Back on Track เจ็ดแปดหก ครับ space ตรงนี้ทุกคนเราต้องการที่จะโชว์ไลฟ์สไตล์นะไลฟ์สไตล์ที่แบบเราชอบซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยโล่งๆอย่างนี้อาจจะเป็นวางซิมที่ไว้ซ้อมขับรถ
อืม อืม
หรือข้างหลังอาจจะทำเป็นบาร์หรือเป็นอะไรเงี้ยเพื่อนๆคิดว่ามีอะไรเจ๋งๆที่แบบน่าทำด้วยกันหรือว่าน่าทำอะไรเนี่ยอ่าลองมาคอมเมนต์หรือว่าคุยกับทีมผมก็ได้นะเรามาสร้างอะไรสนุกๆทำกันและตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่จอด
บอกกันได้
Supercar ของเราตอนนี้เนี่ยผมเคลียร์พื้นที่ออกก่อน
อืม อืม
เพื่อให้เธอเดินได้สะดวกจริงๆเราก็อยากได้ให้มันโล่งแหละพอมันเป็นโครงสร้างตึกแถวเนี่ยวันนั้นก็คุยแล้วถ้าเสาเนี่ยตัดได้สวยเลยนะ
อืม จริง
เขาบอกได้
แต่
ถล่ม
อุ้ย
ได้ตัดปุ๊บวูบลงมาเลยแต่ว่าอยากให้อยากให้เธอ feel mood and tone ตรงนี้ก่อนมันมันเป็นไง feel mood มันเห็นผนังหินเห็น lighting เห็นการกรุไม้มี double volume เป็นระเบียงอีกชั้นหนึ่งเป็นกระจก
ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบเข้ากันไปหมดนะมันก็รู้สึกแบบมันเท่อะทุกคนแล้วก็แบบรู้สึกว่าถ้ามีอะไรเจ๋งๆมาวางอีกอะมันก็คงทำให้แบบทุกอย่างมันดูแบบ
อ่า
เข้ากันแล้วก็เท่ขึ้นมาก
อันนี้คือเราพยายามจะตกแต่งด้วยความแบบธรรมชาติ
ๆอืม
พวกผนังหินอะไรแบบนี้หรือว่ากรุไม้ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องต้องขอบคุณบริษัทเพื่อนจิมนะครับ
อืม
โอ ดับเบิลโอ
อืม
ที่ช่วยเนรมิตตรงนี้ขึ้นมานะแบบที่โดนใจมาก
ใช่สวยมาก
ใช่เราอยากได้ feel แบบว่า man cave เป็นถ้ำ
อืม
ถ้ำของผู้ชายนะ
แต่ผู้หญิงก็มาได้
เออได้ feel ถ้ำไหม
ทำ
<laughs> ใช่
เท่มาก
ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นระเบียงข้างบนเนี่ยเราก็
อืม
เซตไว้คือตอนนี้กำลังมองอยู่ว่าจะมีอะไรเจ๋งๆมาทำด้วยกัน
อืมด้านบนตรงนี้สวยมากนะทุกคนดูแบบ energy ไหล flow
มาแนวฮวงจุ้ยอ่าสินแสว่ายังไงครับตรงนี้ควรจะเปิดประตูยังไงดีครับ
ตรงนี้เปิดมาลมก็จะไหล flow มันก็จะทำให้ energy ดีนะคะใครที่เข้ามาก็จะรู้สึกดีๆนะคะที่ได้มาที่นี่
อืม อืมใช้ได้เนี่ยเธอใช้ได้เหมือนกัน
อืม ไปเป็นสินแสดีกว่า
เออใช่นั่นแหละเราก็กำลังวางแผนกันอยู่กำลังดูอยู่ว่าจะมีอะไรเจ๋งๆมา collab ทำกันสนุกๆข้างบนเพราะว่ามุมข้างบนน่ะ
อืม ใช่ตรงนี้สวยมาก
มุมข้างบนมองลงมาข้างล่างอ่ะมันได้อีก feel หนึ่งอ่
อืม
ทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่าการออกแบบที่เล็กๆให้สวยเนี่ยมันเหมือนจะง่ายนะแต่มันไม่ง่ายเว้ยพวกเราเนี่ยนั่งคิดนอนคิดกันนานมากๆว่าจะทำแบบไหนดีพื้นที่ก็มีแค่นี้กว้าง สิบสาม เมตรลึก สิบสอง เมตรและยังมีห้องน้ำกับบันไดมากั้นอีกจะจอดรถได้กี่คันที่ดูเต็มแต่ก็ต้องไม่อึดอัดจะวางรถเต็มเลยไหมแต่กลัวจะอึดอัดเกินไปเพราะพวกเราเนี่ยอยากได้อารมณ์เหมือนห้องนั่งเล่นอยู่บ้านที่รายล้อมไปด้วยสิ่งที่เราชอบสุดท้ายก็เลยได้ภาพนี้ครับทุกคนนี่เป็นไงบอกเลยว่าไอ้รถที่จอดหลังโซฟาเอาออกยากสุดต้องขยับกันทั้งโชว์รูมโอเคตอนนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยแล้วว่า
ว่า
<laughs> เอ้ยให้เธอสงสัยดีกว่า
สงสัยว่ารถมันจอดได้กี่คันแล้วมันเอาเข้ามาจอดได้ยังไง
อ่าอยากรู้ไหม
อยากรู้
จริงๆก็ไม่ยากคือมันต้องเอารถขึ้นมาจอดก่อนแล้วค่อยสร้างตึกทับอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
เหมือนเวลาเขาเอารถไปจอดโชว์บนห้างอ่ะ
หรอ
เขารถขึ้นไปก่อนแล้วค่อยสร้างห้างล้อม
รอ
เออ
ยากอยู่นะอย่างนั้นรถก็จบรุ่นแล้วปะ
ไม่คือเขาจะรู้ว่ารถจะมีรุ่นไหนออกบ้างไง เขาก็เอามาเก็บไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> พวกรถพวกนี้มันผลิตเสร็จก่อนเปิดตัวเป็นปีๆ
แปลกๆอ่ะ
<laughs> ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
โอ้ เดี๋ยวนี้เก่งนะทุกคนหลอกไม่ได้หลอกไม่ได้นะมาเดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าแล้วมันจอดยังไงจอดได้กี่คันเป็นยังไง
อืม
ไปครับ ทาดา
อยากรู้ว่าทำไมเธอถึงเลือกรถแบบแต่ละคันอะที่เข้ามาเลือกโดยอะไรใช้อะไรเลือกที่เอาเข้ามาจอด
คือทุกคันที่เข้ามาจอดใน garage เราอะแน่นอนเลยว่ามันจะต้องเป็นรถที่เราอยากได้
อืม อืม
เราอยากครอบครอง
แบบตัวเองชอบเอง
ทุกคัน ใช่ใช่ตัวเองเราชอบเองแล้วเรามีเหตุผลในการใช้ทุกคัน
อืม
และสำหรับ collection วันนี้ครับเป็นการทำร่วมกันระหว่าง loc bkk Garage Renaissance Motor และ คิว ซี Special Selection ครับ มันเริ่มจากคันนี้ก่อนไหม
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มคันนี้คันนี้
นี่ Lamborghini huracan sterrato คันนี้นี่มันเป็นครั้งแรกของโลกปกติ
อืม
huracan มันคือรถสปอร์ตรถ Supercar
อืม อืม
เครื่องวางกลางรถเตี้ยๆแบนๆแต่เนี่ยเขาทำให้มันเป็นแนวออฟโรดใส่แบบซุ้มกันหินยางนี่แบบเราจะเห็นตามยางกระบะ
อืม เออ
โฟร์วิวลุยๆมาอยู่ใน Lamborghini แล้วดูคอนเซปต์เขาดิคือคุณไปไหนก็ได้คุณไปเที่ยวที่ไหนก็ได้คุณไปลุยได้
แบกจักรยานไปก็ได้
ใช่แล้วคันนี้สูงมากจริงๆเราเคยรีวิวไปแล้วด้วยเอาไป
อืม
drift ได้นะครับขับสบายนั่งสบายคันนี้นะครับ เอฟ สี่สามศูนย์ Scuderia ในบรรดารถทุกคันตั้งแต่เคยขับมาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า
อืม
เอฟ สี่สามศูนย์ เป็นรถที่ผมขับแล้วรู้สึกสนุกที่สุดเกียร์เอ่อ เอฟ วัน ที่เขาบอกว่าเร็วเปลี่ยนเกียร์แบบ millisecond เร็วกว่าคนกระพริบตา
อืม อืม
ซึ่งเธอเข้าใจว่าสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะสิบแปดปีอ่ะ
นวัตกรรมอะทำได้ขนาดนี้อะ
ใช่เครื่องจักรมันสามารถทำได้ขนาดเนี้ยแล้วแน่นอนมันไม่เร็วมากนะทุกคนมันเครื่อง
เออโคตรว้าวอ่ะ อืม
เอ็น เอ วี แปด ใช่ไหมแต่คันนี้มันไม่ใช่ สี่สามศูนย์ ที่เธอเคยนั่ง
อ้าวเหรอมันคืออะไรอ่ะเป็นรุ่นพิเศษใช่ปะ
ใช่ สี่สามศูนย์ Scuderia นี่เธอดูลายคาดสิลายคาด Scuderia มันจะมีความดิบมากเห็นน็อต
โอ้เห็นเลย
เออมันคือรถแบบ lightweight อ่ะเขาก็จะลดน้ำหนักที่ไม่จำเป็นพรมเพิมอะไรเงี้ยจริงๆรวมๆทุกอย่างเลยนะนู่นนี่นั่นกระจกข้างหลังก็เป็นแบบวัสดุพลาสติกที่ไม่ใช่กระจกใช่ไหมอะไรที่ไม่เป็นเขาออกให้หมดรถไม่ได้เป็นร้อยโลนะ
อืม นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนหมดเลยแล้วล่ะทำไมคันนี้ถึงเป็นรุ่น lightweight แบบมันเจ๋งยังไงจะเอาไปขับในสนามแข่งนี้เหรอ
ก็อย่างที่เธอเห็นว่าผมไม่มีไอ้นู่นไม่มีนี่ไม่มีมันมีแต่ความดิบความโหดใช่ไหมเพราะว่าคันนี้เขา
เออ อืม อืม
base มาจาก เอฟ สี่ สามสิบ Challenge Challenge ก็คือเป็นเหมือนกับรถแข่งในซีรีส์ของ Ferrari แบบ
อืม
Gentleman Drive แต่สมัยนั้นเนี่ยก็คือรถแข่งที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จเขาก็เลยเอาต้นแบบมาเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรมาเนี่ยไปใส่ในคันนี้มันก็เลยกลายเป็น
อืม อืม
สี่สามสิบ Scuderia ที่ Lightweight แล้วก็ไส้ในเนี่ยเป็นรถแข่งด้วยคือแบบชีวิตจริงนั่งเอาผาด
ในความอยากได้แบบเนี้ย
ขับเบนซ์แต่แบบวันอาทิตย์อ่ะ
เออ ใช่
ฉันจะต้องแบบ full racing ก็เหมือนเขาไงที่ซื้อ sto
เออใช่ใครจะมาขับ sto ทุกวันแต่
เออ
sto สบายจบ
ก็ไม่สบายเท่าไหร่นะพูดถึงความสบายคันนี้ก็สบาย Ferrari รุ่นอะไรคะ
รุ่นสี่แปดแปดหรือเปล่า
ใช่เข้าสู่ยุค modern แล้วได้เครื่อง วี แปด Turbo สมัยนั้นเนี่ยตอนที่ Ferrari บอกว่าจะเป็นเครื่อง วี แปด Twin Turbo นะโอ้โหแฟน
อืม
Ferrari บอกว่า what the hell ส่วนตัวเขาเป็นคนชอบเครื่อง เอ็น เอ
ใช่ไงแล้วรู้สึกยังไง
ใช่ แน่นอนสิ่งที่ได้คือ performance มันดีขึ้น
อืม
การเร่งรอบลากรอบมันมาไวขึ้นขับง่ายขับสบายแต่เสียงอะยังไงมันก็สู้ไม่ได้จริงๆตอนนั้นเนี่ยทั่วโลกก็แบบสบประมาทเลยว่าเฮ้ย
อืม อืม
มันมันไม่ใช่ Ferrari นะนี่ no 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 real Ferrari เมื่อคุณได้ลองขับนักรีวิวจากทั่วโลกได้ลองขับก็จะลืมว่ามันเป็นเครื่อง
ทั่วโลก
วี แปด Turbo เพราะมันขับดีมากต้องเล่ามาก่อนว่า Ferrari อ่ะถ้าเธอเห็นอย่างนั้นอ่ะมันเป็นรถที่ควบคุมยากเพราะว่า Ferrari มันคือแบรนด์รถแข่งที่สร้างรถบ้านมาขายเพื่อเอาเงินไปทำรถแข่งฉะนั้นรถที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อให้คนที่ควบคุมรถ
อืม
High Performance เป็นทุกให้นักแข่งขับ
เก่งๆอ่ะ อืม ไม่งั้นมันจะดิ้นดิ้นใช่ไหม
ใช่จะดิ้นจะขับยากจะนู่นจะนี่จะนั่นใช่ไหมแต่พอเป็นยุคนี้แล้วอ่ะเราก็ต้องขายคนทั่วไปมากขึ้นมันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนั่งสบายขึ้นควบคุมง่ายขึ้น
อืม อืม
ระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเหลือเต็มขึ้นมันก็เลยกลายเป็นรถที่แบบใครๆก็ขับได้ใครๆก็
อืม
enjoy performance เขาได้มาเท่าไหร่หกร้อยแปดสิบตัวมั้งเยอะมากเลยนะ
อืม อืมเยอะมาก
แรงมากนั่นแหละมันก็เลยเป็น first impression ที่ทำให้คนทั่วโลกแบบยอมรับ
อุ้ยคันนี้สีสวยมากสีฟ้าที่ถูกต้องอ่ะอันนี้คือ Tiffany Blue เอ้ยน่าจะใช่นะน่าจะใช่อันนี้ดูมีความแบบพาสเทลกว่าหน่อย
คือ นะ นะสีน่ารักนี่ก็จะเป็น
สีแบบน่ารักน่ารัก
รุ่น Evo ขับสี่นะ Lamborghini เนี่ยเขาจะดังเรื่องขับสี่มานานสมัยก่อน
ขับหน้าแล้วขับหลัง
ใช่ขับหน้ากับหลังพร้อมกัน
<laughs>
อ่าเขาเรียกขับสี่
โอเค
ส่วนขับสองเนี่ยก็จะขับแค่ล้อซ้ายหน้ากับหลัง
ฮะ
มันจะขับขับหน้าเคยได้ยินเขาขับหน้าขับสองป่ะ
ได้เคยได้ยินแต่รู้
เออมันจะขับแค่ล้อนี้กับล้อนั้น
อ้าวเหรอนึกว่าขับข้างหลังคู่ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แค่นี้
อะไรอีกข้างหนึ่งอะ
ไม่ไงมันขับแค่สองล้อนี้ ใช่ อีกข้างหนึ่งไว้บังคับ
ไม่เข้าใจ
<laughs> หลอกเข้าใจถูกแล้วก็คือ
เข้าใจถูกว่า
ขับสองก็คือไม่คู่หน้าคู่หลัง
เออก็ว่าอยู่มันจะมาขับฝั่งนี้ได้ไงแล้วรถมันจะไปได้ยังไงวะเหมือนคนมีขาข้างเดียวอ่ะ
ซึ่งเมื่อกี้ก็เล่าให้ฟังว่า Lamborghini เนี่ยเขาดังเรื่องขับสี่มานานใช่ไหม
อืม
Original ของ Lambo เนี่ยมันต้องขับสี่เกาะเกาะเลี้ยวยากๆนี่เป็น
อืม
character ของ Lamborghini มานาน จนกระทั่ง
อืม
Volkswagen เริ่ม take over Lamborghini ไปนะครับ Audi มาช่วยดูการผลิตการประกอบทุกอย่าง ปุ๊บเข้าสู่ยุค
อืม
Modern Lamborghini มันก็ขับง่ายขึ้นเยอะ
อืม
มันเป็นรถ Supercar หน้าตาดูดุแต่ เข้าใกล้กับคำว่าใช้งานได้ทุกวันมากขึ้นปี
อืมก็คือมีความเข้าใจง่ายสำหรับคนทั่วๆไป
อ่า ใช่ใช่แล้วพอมันเป็น
อืม
Volkswagen ทำนะครับ ข้างในเนี่ยมันก็จะมีความเยอรมัน มันก็เลยไม่ค่อยเสีย <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยจุกจิก
อืม
แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็เป็นรถที่เป็นเครื่องเอ็น
อืม
เอ วี สิบ นะครับ ไม่ได้แรงขนาดแบบ สองเก้าหก สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ขับแล้ว เร้าอารมณ์ขับง่าย
อืม
ก็วันนี้ครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะว่า
อืม
ติดตามกันมานานขนาดนี้ เราเปิดอะไรไปแล้วบ้าง เรามีความเปลี่ยนแปลงกันยังไงนะครับ ยังไงผมก็ขอบคุณจริงๆนะ
อืม
ทุกคนที่
ใช่ค่ะ
ร่วมเดินทางกันมา ถ้าไม่มีพวกนายก็ไม่มีเราวันนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ และจะถามว่าเปิด Official วันไหนหลังสงกรานต์เนาะ
ใช่แต่ยังไม่รู้วัน
ใช่ รอรออยู่รอโซฟาอยู่นะครับ รอโซฟารอของมาเติมให้เต็มอยู่นะครับ
<laughs>
เราได้เปิด Official นะครับ แต่ถึงเราไม่ได้เปิด Official เราก็มีรถใน garage เรียบร้อยละนะ ใครอยากดู list เต็มๆใน Inventory เรานะว่าใน garage เรามีอะไรบ้าง คันไหนบ้างนะครับ ก็ไปดูได้ตาม Instagram อันนี้นะครับ หรือว่า add ไลน์แอดอันนี้ก็ได้นะ ก็ฝากติดตามไว้เลยนะครับทุกคนแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
เราจะมีอัปเดตกันเรื่อยๆยังไงก็ขอฝาก garage ของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราอัปเดตกันเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะก็ปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า นี้น่าจะเป็นปีที่สนุกอีกปีหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามดูคลิปจนจบนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตสนุกๆเดี๋ยวรีบอัปเดตให้ดูกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ